สอนหาเงินฟรีแอปหาเงินเข้าสู่บัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะจำนวนเงินอยู่ที่ 3,000 บาท แบบฟรีๆไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็ได้เงินจริงด้วยนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในการหาเงินฟรีนะจากที่บ้านหรือหลังเลิกเรียนหลังเลิกทำงานเนาะแล้วก็สนใจที่จะหาเงินเพิ่มเติมนะช่องทางที่ 2 3 4 ของคุณแล้วก็แล้วแต่นะครับก็วันนี้ผมก็มีแอปหาเงินฟรีเล่นได้ iOS Android นะครับส่วนของ iOS ก็คือ Buzz Max นะในส่วนของ Android ก็คือ c a s i นั่นเองนะซึ่งแอปนี้ผมก็สามารถที่จะทำเงินไปแล้วนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทเนาะถอนเงินแล้วก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะอยู่ที่ 3,000 บาทเนาะอันนี้คือบิลที่ 1 นะครับ 2 3 4 5 นะแล้วก็บิลสุดท้ายคือเป็นบิลที่ 6 นะที่ผมได้รับการชำระเงินเมื่อวันนี้ทุกคนเนาะวันที่ 22 นะเดือนมีนาคม 2564 นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นบิลที่ผมได้รับการชำระเงินวันนี้นั่นเองนะครับ ก็แอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงนะจ่ายครั้งละ 500 บาทนั่นเองนะแต่ว่าขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนนะว่าแต่ละคนจะถอนเงินอยู่ที่เท่าไหร่เนาะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 150 บาทเข้าสู่บัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท เนาะแต่ผมถอนเงินนะครับอยู่ที่วันละ 500 บาทเพราะว่าตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ในแอปอยู่ที่ 37,541,724 คะแนนนะขอบคุณทุกคนนะที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งด้วยที่สนับสนุนช่องของ Tech Anc นะครับโอเคก็วันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมานะแนะนำแล้วก็มารีวิวเนาะในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่ทางแอปเขาจัดมาเนาะก็มากดที่คำว่าชวนเพื่อนนะก็ในส่วนนี้แหละทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมที่ทางแอปเขาจัดมาก็คือเป็นการ แนะนำเพื่อนเนาะก็จะมีลุ้นรับเงินนะรางวัลอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะ 6,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่า เขาจะแบ่งจ่ายนั่นเองนะก็คือว่าอันดับที่1นะจะได้รับอยู่ที่ 1,910 บาทด้วยกันนะอันดับที่2ก็ 1,417 บาทนะครับแล้วก็อันดับที่3ก็1อันดับที่3ก็616 บาทอันดับที่4ก็คือ493 บาทอันดับที่5 308 บาทแล้วก็อันดับที่6ถึงอันดับที่10ก็รับไปเลยคนละ185 บาทนะครับ ในส่วนอันดับที่11ถึงอันดับ20ก็รับไปเลยนะครับคนละ49 บาทด้วยกันนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับยิ่งใครที่เชิญเพื่อนเก่งหรือแนะนำเพื่อนเก่งนะหรือแนะนำคนหาเงินเก่งนะก็สามารถที่จะพิชิตรางวัลในส่วนนี้ได้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะติดท็อป 20 กันทุกคนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ พยายามนะครับแนะนำเพื่อนนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะเราแนะนำเพื่อน1คนนะแล้วก็ให้เพื่อนอ่านข่าวนะก็แค่ครั้งละ1ข่าวก็ได้เช่นกันเนาะเพราะว่าเขาจะ บังคับนะว่าคนที่เราไปแนะนำมาเขาต้องไปอ่านข่าวด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็วิธีการที่เราแนะนำก็คือนะครับให้เขา เราก็ไปกดเชิญนะกดลิงก์นี้นะก็คือคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็จากนั้นก็ส่งให้เพื่อนไปนะแล้วก็อย่าลืมนะคัดลอกนะครับ คัดลอกรหัสนี้ด้วยนะครับก็คือรหัสสำเนานี้นะครับก็คืออันนี้เลย นะส่งให้เพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเรานั้นนะใส่รหัสเชิญ บอกเพื่อนว่าให้ล็อกอินสมัครผ่าน Facebook นะครับแล้วก็ ใส่รหัสเชิญด้วยนะครับตรงนี้เลยเนาะ ใส่รหัสเชิญของเราเนาะถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนถ้าไม่มีของเพื่อนก็ใส่ของผมได้เลยนะครับก็คือ 3847699 นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนช่องของ Tech Anc นะครับโอเค อันนี้คือเป็นช่องทางแรกของการที่เราจะหาเหรียญหรือหาเงินจากเจ้าตัวแอปของ Catsai นะครับก็วิธีที่ 2 ก็คือเป็นการที่เราไปอ่านข่าวก็มาที่หน้าหลักนะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาอ่านข่าวได้นะครับก็คือข่าวท้องถิ่นการเงินบันเทิงเนาะมีอีกทุกคนเลื่อนลงมาเลยเลื่อนไปเลยนะบันเทิงการท่องเที่ยวสุขภาพนะครับแล้วก็อาหารนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะมีข่าวให้เราอ่านนะครับเราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งนะแล้วก็กดเข้าไปนะกดปั้งเข้าไปนะนิชานะอันนี้เลยเนาะ ผมอ่านข่าวนี้เลยนะแล้วก็จะมีหน้าตรงนี้ทุกคน ที่เป็นวงกลมนะครับตรงนี้ที่เป็นสีส้มนะ หมุนรอบวงนะเราต้องให้เส้นรอบวงที่เป็นสีส้มนะหมุนให้ครบ1รอบด้วยกันนะครับเราถึงจะได้รับคะแนน30คะแนนด้วยกันเนาะถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็เลื่อนลงมา1ครั้งเนาะทีนี้เราก็ได้รับเลยทุกคน30คะแนนเห็นไหม ง่ายๆทุกคนนะแค่อ่านแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเราต้องแลกด้วยเวลาของเราเพื่อที่เราจะมาอ่านข่าวนี้เนาะแต่มีวิธีหนึ่งนะที่เราไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ในการที่เราจะหารายได้จากแอปนี้นอกจากการอ่านข่าวอย่างเดียวก็คือการที่เราไปเชิญเพื่อนนะครับก็ เราเชิญเพื่อน1คนนะรับไปเลยทุกคน 30,000 เหรียญเนาะ รับไปเต็มๆ 30,000 เหรียญแต่ว่าจะได้รับ 30,000 เหรียญก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราได้สมัครผ่านลิงก์ของเราเพื่อนของเราได้มี นะครับคะแนนอยู่ในตัว 2,000 คะแนนแล้วก็ล็อกอิน 3 วันติดต่อกันเพื่อนของเรานะครับได้มีคะแนนติดตัวอยู่ที่ 5,000 คะแนนแล้วก็ล็อกอินเล่นแอปนี้ 7 วันติดต่อกันเราถึงจะได้รับอยู่ที่ 30,000 คะแนนด้วยกันเนาะยังไม่หมดทุกคนนะเราจะได้รับรายได้นะครับตลอดชีพนะครับก็คือว่า 15% ของรายได้ที่เพื่อนของเรานั้นอ่านข่าวนั่นเองนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ก็ ต่อมานะในส่วนการหาเหรียญนะครับก็คือมาที่เมนูชวนเพื่อนเหมือนกันเนาะแล้วก็มากดที่คำว่าเสนอนะครับ กดเข้าไปเลยทุกคน กดปั้งนะแล้วก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันตรงนี้เลยเนาะเราสามารถเช็คอินได้ทุกวันเนาะแล้วก็สามารถรับเหรียญตามที่เขาบอกตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนที่เป็น 100 บวกตรงนี้ก็คือเป็นการดูวิดีโอนะครับ เรากดดูวิดีโอ 1 ครั้ง เราได้รับเลยนะครับ 100 เหรียญด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกดได้นะวันละ 24 ครั้งก็คือ 1 ชั่วโมงมากดได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือเป็นโบนัสของวันนี้นะโบนัสวันนี้ก็คือเรานะไปอ่านข่าวไม่ใช่ไปอ่านข่าวทุกคน เรานะครับไปดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปเหมือนกัน แล้วก็ไปหมุน spin นะ แล้วก็ไปเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปทำแบบทดสอบนะ หรือแบบสอบถามนะครับ แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับ TikTok นะ เราจะได้รับคะแนนเข้ามาเนาะซึ่งคะแนนนะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,640,000 ไม่ใช่ทุกคนขออภัยครับผมนะคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 16,497,850 คะแนนด้วยกัน ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 16,497,850 คะแนนด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมนะ โอเค อันนี้คือนะครับ ก็คะแนนที่เขาจะให้มานั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะในส่วนของชวนเพื่อนใหม่เนาะ จะมีตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นหีบสมบัติทุกคน ตรงนี้เลยนะ หีบสมบัติตรงนี้คือเราสามารถที่จะมากดรับคะแนนฟรีนะ ครั้งละ 100 คะแนนนะ โดยที่จะมากดได้นะ 3 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนั่นเองนะในส่วนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของเหรียญนะครับก็คือ 1 บาทจะเท่ากับ 2,500 เหรียญนั่นเองนะ ถ้าเราใส่รหัสเชิญเพื่อนไปเราจะได้รับไปเลย 8,000 เหรียญก็ประมาณ 3 บาทนั่นเองนะครับ การถอนเงินก็มาที่เมนูการถอนเงินตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะถอนเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท หรือ PayPal หรือเติมเงินมือถือนะครับก็ให้เราเลือกเลยนะ ถอนเงิน ทรูมันนี่วอลเล็ท ขั้นต่ำอยู่ที่ 150 บาท ใช้คะแนน 375,000 เหรียญเนาะสูงสุดอยู่ที่ 500 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,250,000 เหรียญนะครับ การถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ PayPal นะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะใช้คะแนนอยู่ที่ 250,000 เหรียญนะครับแล้วก็ถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ 200 บาทเนาะใช้คะแนนอยู่ที่ 500,000 เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนเงินเข้าสู่เบอร์โทรศัพท์ก็ ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,250,000 เหรียญถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 2,500,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็แนะนำเลยทุกคนเนาะก็มาเล่นได้เลยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ